นาน่าใส่ล่ะ
อะไร
แมงอยู่ไส เออ มาดูเห็ดครับ เออ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยพี่น้องเห็ด
แดงร้อยเดียวค่ะ
โอ้ยอันนี้โตอีหยังเนี่ย
ต่อค่ะ
โอ้อันนี้ต่อ อุ้ย นี่เห็ด เห็ด อันนี้เห็ดละโงกเนาะ โอ้เห็ดละโงกโอ้ย อันแดงๆเห็ดหยัง
แดงค่ะ
เห็ดเพิงแดง เดี๋ยว
บ้านเขากำลังสิออกอีก
โอ้ โมโอ้ยเขาเจ้ามานั่งขายเห็ดครับ พี่น้องเอ้ย เอาอันอันอันนี้หยังนี่
ค่ะอันนี้ไข่ละโงกแดงค่ะ
โอ้ไข่เห็ดละโงก โอ้ ฮะ อันนี้โลเท่าไหร่เกาะ นี่นี่เห็ดละโงกนี่
อันนี้โลสี่ร้อยค่ะ
โลละสี่ร้อย
เห็ดละโงกเหลืองมันแพงกว่าเห็ดละโงกขาว
โอ้เห็ดละโงกเหลืองแพงกว่าเห็ดละโงกขาวอันใดเห็ดละโงกขาว โอ้
นี่นี่นี่
โอ้ มันก็มีแต่เห็ดละโงกหมดละนี่
จ้า
นี่น้ำเพิ่นนี่ก็แม่นนี่
อันนี้โลละสามร้อยค่ะแต่แกมหน่อยนึงอยู่
อันนี้โลละสามร้อย อืม ฮะ ดอกบานเท่าไหร่
นี่ดอก
บ่มีมันมีแต่จังซี่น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 ี่
เอาจูมันจังแซ่บ
เพิ่นว่าอันอันนี้โลละสามร้อยติ
จ้า
อันนั้นโลละสี่ร้อยถ้าถ้าเห็ดละโงกเหลืองโลละสี่ร้อย ถ้าเห็ดละโงกขาวโลละสามร้อย อืม แม่น นี่นี่น้ำเพิ่นนี่นี่น้ำเพิ่นจังซี่นี่นี่ อืม โอ้นี่
มากแบบ
แม่ค้าเพิ่นเฮ็ดขายจังซี่นะครับอันนี้ถุงละโลบ่นี่
จ้าแม่นค่ะทุ่งละโล
อืม นี่ครับพากันมาเบิ่งเห็ดครับตอนนี้ <laughs> โอ้
แดงทุ่งละร้อยจ้า
ครีเอเตอร์หลายเนาะ อืม มาหลายแฮงเนาะ โอ้ บ่ อืม ครับ สวัสดีครับ อันนี้ช่องใดเนาะนี่ โอ้โอ้วิถีบ้านนามีแต่ช่องเกิดขึ้นใหม่เนาะ หลาย ของผมบ่หลายดอกล้านกว่าคน
ทุ่งละร้อยจ้า
<laughs>
เฮ็ดบดดินลอยจ้า
ฮะ ก็ถือว่าถูกอยู่เอาตัวใด เอาเอาถามเห็ดเห็ดเผิงเท่าใดครับ
ทุ่งละร้อยจ้า
เห็ดเผิงถุงละร้อย อืมอันนี้เพิ่น เพิ่นเป็นช่องครีเอเตอร์เนาะเฮ็ด YouTube หรือว่าเฮ็ดหยัง YouTube บ่ อ๋อ
ทั้ง YouTube ทั้งเพจครับ
บอกทั้ง YouTube ทั้งเพจนี่ครับน้องๆเพิ่น
วิถีบ้านนา by ต้นกล้าครับ
โอ้วิถีบ้านนา by ต้นกล้านี่ครับอันนี้ผ่านช่องล็อกกี้ดีเลยครับผมใครที่อ่าจะเข้าไปเบิ่งกะเข้าไปได้นะนะครับ
วันนี้เฮ็ดหลายแห้งครับ
มื้อนี้คือผมถือโอกาสได้มามาเบิ่งนะครับปกติแล้วเฮาเบิ่งแต่การทำงานของรถบรรทุกมื้อนี้พามาเบิ่งเห็ด <laughs> โอ้ยพี่น้องเห็ดเพาะก็หลายครับอืมนะครับนี่ครับช่องของน้องเพิ่น
ฝากช่องน้ำเด้อครับ
วิถีบ้านนา by ต้นกล้าคนอุบลบ้านเฮา
ครับ คนอุบลบ้านเฮานี่แหละครับผมคนเขมราฐครับผม
ครับผม อ่าประมาณเดือนเมษาเมษาปีสิมา
ครับผม
อ้ายสิจัดงานใหญ่อ้ายสิเฮ็ด meeting meeting รถบรรทุกเคยเห็นบ่ meeting meeting แบบอ่าอิฐหินดินทรายนะครับ
รวมรถบรรทุก
อ่าก็คือร่วมรถบรรทุกกะสิกะสิฝากฝากไว้นำจังหน่อยก็ปกติช่องแต่ก่อนเฮ็ด YouTube เนาะอ่าขอบคุณหลายๆอ้าวเดี๋ยวสิได้เข้าไปติดตามมือกันนะโอเคครับผมอ่ะโชคดีครับโชคดีครีเอเตอร์ครับผมน้องๆเพิ่นก็อ่ามาถ่ายอาเหมยอาเหมยนี่ถามเพิ่นเบิ่งก่อนนี่เห็ดเพาะเห็ดเพาะโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสามเก้าที่หลังนี่ค่ะ
โลละสองร้อย
สองร้อยสามสิบ
เอานึกว่านึกว่าสองร้อยถ้วนสองร้อยสามสิบว่าซั่น
ว่าสองร้อยห้าแล้วก็เลยมันเมาเบิดอ่ะนะนี่มันเหลือซ้ำนี่ค่ะ
บ่ แม่น
เหลือบ่หลายค่ะ
บ่ อ่อนๆมีบ่
นี่ค่ะอ่อนเนี่ย
เจ้
ค่ะ แมนโมแมน นี่นี่นี่หัวหนูไปไต่เพิ่นไปไต่กบมันละเพิ่นบ่เอากบ
เจ้ เออเพิ่นแกะให้เบิ่งอยู่มันก็มีอ่อนมีแก่ผสมกันนะ
ค่ะตัวออกก่อนตัวออกก่อนมันก็แก่คือว่าน่ะ
อืมโอ้เห็ดเพาะครับอันนี้เท่าไหร่อยู่ในนี่
อันนี้ประมาณสองโลนี่ละค่ะ
โอ้ประมาณสองโลสองโลสี่ร้อยว่าได้บ่ <laughs>
ว่าได้ค่ะลดให้เราได้ค่ะนี่
เพิ่นว่าสองร้อยสามสิบเอาเอาเอาโลนึงเอาโลนึงเอาโลนึง
เหลือซ้ำนี่ค่ะมันเหลือ
โอ้แม่ค้าขายเห็ดเต็มเจ้าเอาอยู่บ่
เอาคือเอา
เจ้าสิเอาเห็ดหยัง
ลูกที่นี่
เอื้อยถามเจ้าสิเอาเห็ดหยังเนี่ยเอานี่ถามอ่าโอ้
ยังไหน
อันนี้สิซื้อลงกรุงเทพครับซื้อไปฝากพี่ๆน้อง เอฟ ซี อันเพิ่นว่าไปไต่เอาว่าซั่นว่าฮะมื้อนี้จักบาทสามร้อยติพออยู่บ่
เหลือซ้ำนี่
สามร้อยใช่ไหมเออ
มันมีซ้ำนี่สิพาลูกเมื่อย
<laughs> ฮะ
โลสามขีด
โลสามขีด
ได้มันที่
โลหนึ่งมันสองร้อย
สองร้อยสามสิบ
สองร้อยมันบ่ฮอด ถ้าบางหันมัน ถ้าสองโลมันสี่ร้อยเนาะ มันมันมันสองร้อยเท่าไหร่วะ สองร้อยสามสิบ สามร้อย สามร้อยสามร้อยพอดีครับใช่ล่ะยายอยู่ใช่ล่ะ ให้ยายมาจ่ายเงิน <laughs> ครับ
สามร้อย
อืม เพราะว่ามันสามขีด อืม
ในบ้าน
ไม่ใหญ่บ่ยากไม่ใหญ่เอาเอา อ่าเอา เออ
สามคูณ ร้อย
อืม
ออกใหม่บ่ สามศูนย์เท่ากับ
อืม
ของของกูมีรถ
เอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าคูณผิดแล้วแม่ <laughs> แม่ค้าก็คูณผิดครับ คือมันคิดง่ายๆสองโลหนึ่งมันสองร้อยสามสิบแม่นบ่เออโลหนึ่งมันสองร้อยสามสิบมันขาดมันได้สามขีด เออ สามขีดก็ตกขีดละสามสิบบาทกับเก้าสิบบาท เออก็จำ พอกัน นะครับอ่ะ อันนี้ซื้อเห็ดเพาะน้ำน้ำน้องเพิ่นครับ เอ่อสามร้อยได้ถุงบักใหญ่หนึ่งผู้ใดอยากซื้อเห็ดก็ อยากกินเห็ดก็มาเด้อ อยู่ตลาดอำเภอบุญทลิกครับ ตลาดแรงอำเภอบุญทลิก สามารถเดินทางมาได้ครับเส้นอ่าบุญทลิกเดชอุดมสิไปหนองแสงสิไปช่องตะอูนะครับผม ก็ก็มามาอุดหนุน อุดหนุนแม่ค้าบ้านๆเฮาได้นะครับ แม่ตัวนี้สามร้อย เอาเมื่อนี่สามร้อย เอ้ยเอ้ยโอนเงินมาแล้วบ่ เออเอาเจ้าจ่ายก่อนเดี๋ยวจะให้เราโอนให้เจ้า เออ นี่ครับ
เดี๋ยวมันร้อยเดียวดิ
ฮะ นี่เด้บ่บ่มีเงินสดจักบาทเด้ <laughs> อืม นี่ครับ ก็เลาะซื้อเห็ดบ่ทันได้ไปไสดอก โอ้นี่ครับพี่น้องเห็ดครับเห็ด อืม บรรยากาศครับบรรยากาศแม่ค้าขายเห็ดครับพี่น้อง ที่ตลาดอำเภอบุญทลิกครับ มีทุกเห็ดครับเห็ดเพิง อืม เห็ดเพิงเห็ดละโงกมีหมดครับ ฮัลโหล
ได้ยินอยู่บ่เฮ็ดเพิงแบบดอกหนาๆน่ะนะ
เออเอามาแล้วเอาแล้ว
บ่แม่นดอกหนาๆใหญ่ๆนะ
นั่นแหละเอามาแล้ว
เอามาสามถุงบอกว่ามันเอาอีก
เอาบักบอดเอาอีกถุงหนึ่ง
เต็มอยู่ย่างอยู่มันจะมองเดียวบ่เฮ็ดไปบ่บ่ละบ่
บ่ไปไปแล้ว
เฮ็ดเพิงแบบดอกหนาๆใหญ่ๆนะมันว่าบ่แม่นเฮ็ดย่างไปทางในทางหน้าผมมีบ่สุลกน่ะ
พ่อคนเดียวเลยพ่อ เฮ็ดเพิงอะดี
โอ้ยเห็ดเพิงดอกหนาๆใหญ่ๆมันเสียวไป
เฮ็ดเพิง
เลาะเบิ่ง
หยังล่ะ
อ่ะ
สุกองเลาะ เลาะไปทางไหนมีเบิดสุกองแต่บ่มาซื้อก็ได้บ่ต้อง
ให้เพิ่นว่าเห็ดเพิงแบบหนาๆจังได ดอกใหญ่ๆหนาๆจังได หาเห็ดครับ อืมคุณ ให้บุกบอลมันจะเอาแบบไหน
ตะล้านจักบาทเฮ็ดนี่จ้า
อู้มันหลายเลยพี่น้องเอ้ย ครับ อยากเฮ็ดหยังต่อเฮ็ดหยัง ฤดูกาลฤดูกาลเห็ดครับ ฤดูกาลเห็ด
ใส่ดอกไงนี่บ่
อันนี้เห็ดหยังนี่
สี่สิบบาทค่ะ
เห็ดหยังนี่
เห็ดผึ้งแดงหลังแตก
เห็ดเพิงแดงดอกใหญ่ๆจังซี่นะ จักบาทนี่ สี่สิบบาท เอาเอา
แปดสิบค่ะสองถุงร้อยห้าสิบ
กอหน่อยเห็ดกอแดง
แม่นค่ะ
นี่
ถุงละแปดสิบ
ถุงละแปดสิบบาท
อยากร้อยหนึ่งเอาน้ำแปดสิบ
อ๋อ
หมดหมดแล้วค่ะ
เสียงอีหยังอ่ะ
ร้อยหนึ่งนี่นี่ตัวนี้
โอ้ อึ่งบักแดงว่าซั่นว่า เสียงมันห้องครับ โอ้ มีหอดอึ่งบักแดง <laughs> เห็ดเพาะเห็ดเพาะ
ขอจ้า โลละร้อยห้าสิบ
อืม อืม
เฮ็ดขอหนัง
เห็ดเพาะหนังเห็ดเพาะฝ่ายมีหมดอันนี้
จ้ามาเอาในเด้อในเด้อ
อันนี้ดอกกระเจียว
สิบบาทเดียว
อืม
อันนี้โลละร้อยนี่บ่ทันได้ล้าง
โอ้
อ่อนอ่อน
อืม โอ้
ขอฝ่ายบ่ทันได้ล้างโลละร้อย
เย่
ยังไม่ได้ดอกใหญ่เอาซอย
อืมอัน นี่
ละร้อย
อันนี้ถุงละร้อยโอ้ซื้อเรา เห็ดเพาะฝ่ายโลจักบาทเพิ่นว่า
บ่ทันได้ล้างนี่ร้อยหนึ่งก็ล้างแล้วร้อยห้าสิบ
ตัวล่างแล้วร้อยห้าสิบตัวบ่ทันล่างโลละร้อย
แม่อ่อน
อืม
งามไม่ได้อ่อน เอาลองไปซื้อเพิ่นละอันนี้ว่าสิว่า
เอาอันไหน เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้ใครอยากได้เห็ดก็มาเอาเด้อ อยู่ที่ตลาดอำเภอบุญทลิกครับ ฤดูการ ขายเห็ด เออ